ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับ,บการบันทึกวันนี้ยังเป็นวันที่22ธันวาคม2531ตอนนี้เป็นตอนเจ็บเป็นตอนจบของหนังสือเล่มที่สี่ตอนจบวันนี้ยังคงไม่อาศัยนิมิตเพราะว่าพูดมาเรื่องดาวดิง เรื่องของพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความสำคัญมีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบระมครูทรงยืนยันว่าสวรรค์มีจริงและก็สวรรค์เป็นที่เปิดคำว่าสวรรค์เป็นที่เปิดก็เพราะว่าสวรรค์ไม่จำกัดเฉพาะคนประเภทไหนจะไปสวรรค์ได้นั่นหมายถึงฐานะ จะเป็นพระมหาเจาสัตย์ก็ดีเป็นพระเจ้าจักรพดิก right ็ดีก็เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงได้จะเป็นมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็ไปได้จะเป็นข้าบดีหรือพ่อข้าคนยากจนเข็นใจก็ไปได้รวมความว่าพระพิสุสัมภเองก็ไปได้เหมือนกับนรกเหมือนกันสวรรค์เป็นแดนเปิดแล้วก็นรกก็เป็นแดนเปิด ใครสมัครใจไปทาไหนไปได้ทางนั้นแต่ว่าสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีไม่เปิดเฉพาะคนก็สงสัยเหมือนกันนะว่านรกเคาจะเปิดรับสติฉานือเปล่าก็ไม่ทราบคือว่าสติฉานที่ต้องตกนรกก็ยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี หรืออาจจะมีแต่จําไม่ได้ก็เ,เป็นไปได้ก็ต้องขอบอกให้ทราบว่าความรู้ทุกอย่างในพุทธศาสนาอาตมารู้ไม่ครบมีความรู้เฉพาะอย่างเท่าที่พบพบพบมาแล้วสิ่งใดที่ไม่พบก็ไม่ขอปฏิเสธและก็ไม่ขอยืนยันว่าจะมีหรือไม่มีเป็นอวาวาสวรรค์เปิดตลอด คนก็รับสัตว์เลยฉานก็รับเปรตก็รับเปรตจะไปสวรรค์สวรรค์ก็รับหยับก,กับมันดาเขาภาสาทีบรเป็นเปรตอยู่ไม่ได้โมธนาห้อยสงฆ์าวาสาทีบรจากเปรตไปอยู่สวรรค์ทั้นดาวดึงต่อมาก็สัตว์ฉานก็มีโอกาสไปยัง อย่างช้างของธมาคมานพก็ไปเกิดเป็อราวันเทพบระบุตแต่ช้างเชือกนี้ปรากฏประวัติเป็นแค่สร้างความดีไม่สร้างความชั่วอย่างที่พระราชาให้เหยียบคนสาิบามคนซึ่งทำความดีช้างไม่ยอมเหยียบนอนเฉยๆฉในอำเภอบอกว่าช้างตัวตาคนตาคนมากให้เสือลำพังคลุม ในเมื่อเสษส่วนลำพัน์คุมสายช้างเข้าไปให้เหยียบช้างไปถึงปับจุดไม่ยอมเหยียบเป็นว่าช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีบุญแล้วก็มีความฉลาดรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักคนไม่คนรรู้จักเว้นในสิ่งที่คนเว้น <c oughs> แต่ว่าสิ่งที่น่าจะแจ้งก็คือสุน,นัขหรือหมา ตอนนี้ชื่อว่าหมาไปสวรรค์ชั้นเดวดึงสถิวโลกคนบันทึกเขียนไว้ดูนะเขียนจาหัวข้อว,ว่าหมาไปชั้นสวรรค์ชั้นเดวดึงสถิวโลกในเมื่อหมาไปได้เราเป็นคนจะไปได้ไหมบรรดาท่านพุทธริษัทก็ลองคิดดูเราเรากับหมาใครจะเก่งกว่ากันหมานี่ความจริงเขาเรียก,กว่าสุนนะัข สุนัขแปลวเล็บงามเป็นภาษาบาลีสุนัขถ้าหมาจริงๆแค่สับท์ภาษาสอสเสือสระอาทีนี้จริงๆแล้วเธอเป็นหมาเธอจะเป็นสุนัขโดยป่ยาไวทราบขอเล่าประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อยเล่มนี้เจ็บจบกันเรื่องนี้นะคอแยกเต็มที เอ่หมายความว่าคนที่จะไปดาวดึงแ็ะหมาที่ดาวดึงตัวนี้เดิมทีเดียวเป็นคนตายจากคนเป็นหมาตายจากหมาเป็นเทวดาตายจากเทวดามาเกิดที่ลูกหญิงแพทย์สยาถูกทิ้งเจ็ดครั้งทับไอยอดข้าวมาตนเกิดแล้วต่อมาก็ได้เมียเป็นลูกก็อนุเศรษฐี ต่อไปก็ได้เป็นมหมาเสษฐีก็เลยสงสัยว่าท่านคนนี้ไปนิพพานแล้วหรือยังถ้าไปานิพพานแล้วก็แสดงว่าหมาดีกว่าธรรมามากถ้าธรรมาคงสู้หมาไม่ได้ดยเพราะเวลานี้หมาเจ้าตัวที่โคตรทีดด่นะเมื่ออาตมาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วในช่วงแรกท่านไปสวรรค์ท่านเราดึงเราสู้ไม่ได้เราเป็นคน อันนี้ก็ขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนท่านทราบว่าหมาที่มีให้มีคนสงเคราะห์และมีความยินดีในพระญาตินอกจะมีความผิดก็ตีได้ไม่มีความผิดจะวิ่งไปหาพระ,สะแสดงความยินดีในพระญาติถ้าหมามีบุญจะได้ไปสวรรค์เราก็ช่วยสงเคราะห์สัตว์ไปสวรรค์ด้วยจะเป็นการดีถ้าคูดเข้าเรื่องต่อไปพูดมาก เป็นว่าท่านผู้นี้เดิมทีเดียวเป็นคนเที่ยวโกตุอริกะอยู่เมืองเมืองหนึ่งเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นก็พาเมียกับพาลูกน้อยลูกน้อยเพิ่งออกได้สองสาเดือนมั้งเดือนสองเดือนตังนี้ยังคลานไม่ได้อุ้มมาเดินทางผ่านป่าไปเมืองหนึ่งในที่สุดหลายวันเข้าอาหารที่ติดมาก็หมด สองคนตายยายก็อดอาหารที่ยังหนุ่มยังสาวนะสามีก็บอกว่ากับพัญญาว่าลูกคนเดียวอุ้มไม่ไหวแล้วทิ้งเถอะเถอะเธอยังสาวอยู่พี่ยังหนุ่มพี่จะสร้างให้ใหม่พัญญามีความรักในลูกก็ไม่ยอมปฏิบัติตามเอาลูกมาอุ้มแทนที่เอง <c oughs> ต่อมาตอนเย็นใกล้ค่ำวันหนึ่ง สามีหานโยบายบอกว่าเธออุ้มลูกมานานแล้วหาบเธอะฉันอุ้มแทนไม่เป็นไรลูกเราก็รักเสมอกันเป็นฉันเป็นพ่อเธอเป็นแม่พัญญาก็เชื่อเมื่อพัญญาเชื่อก็ให้สามีอุ้มสามีก็แกล้งเดินช้าๆพัญญาก็เดินไปขา้างหน้ามันก็ไกลไปหน่อยเวลาก็พบคำลง ในเมื่อโกตุวนิกาเห็นสันพัญญาไปไกลก็ลูกวาเข้าไว้ในโคนต้นไม้เอาใบไม้กลบในตอนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทแตแกแถมหักคอลูกตายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> แต่ถ้าว่าเอาใบไม้กลบในกลบแน่แลว้วก็ทิ้งเดินช้าๆอีกให้ปัญญาเดินไปไกลแสงไกลยิ่งค่อยๆเดินไปทัน ตอนนี้เวลามันก็ค่ำม,มากแล้วไม่รู้ว่าไปไหนจะไปไหนกันพัญญาถามว่าลูกไปไหนเือก็รับตามความเป็นจริงว่าทิ้งไว้ดีคนไม้นูน้นพัญญาเสียใจกลับเดินย้อนมาใหม่มหาลูกมันก็ค่ำแสงค่ำหาไม่พบคนนี่สุดก็ต่างคนตามเดินก็ตามกันไปพอผัวมาถึงเมืองอยูเมืองหนึ่ง มันใชความหิวโหวยมาสองสามวันมันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเห็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆมีคนมากก็ค,คิดว่าบ้านนี้คงจะมีอาหารสองคนยังเข้าไปในบ้านคลานก็ไปหาเจ้าของบ้านขออาหารกิน <c oughs> ท่านก็หาบดีเวลานั้นท่านกำลังกินข้าวอยู่เวลากินข้าวก็มีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเป็นสุนัขตัวเมีย ท่านเลี้ยงไว้ท่านกินบ้างท่านก็นแบ่งให้สุนัขก,กินบ้างข้าวที่สุนัขก,กินและหมากินตัวนี้สุนัขไม่ใช่หมาเพราะจริยาต่างกันขอเรียกว่าสุนัขคือเล็บงามเธอดีมากเธอเป็นสุนัขแสนรู้เธอก็กินข้าวที่มหาเศรษฐีกินก็เป็นข้ามาทุกปายาข้าวชั้นเลิศของคนสมัยนั้น เมื่อแะ่เห็นสองคนเข้าไปขออาหารท่านก็สั่งให้คนใช้ไปนำอาหารมาให้สองคนเมื่อเวลาเขานำอาหารมาให้พัญญามีความรักสามีมากก็ยังไม่กินให้สามีกินก่อนสามีก็แสนดีมั่มซะจนทั้งไม่เหลือพัญญาถามว่าวอิ่มหรือ,อยังสามีบอกว่ายังไม่อิ่มยังไม่พอ ปันยาก็ส่งส่วนเขาตนนั้อีกความจริงเมียเขาดีจริงๆมีความรักในผัวมากยอมอดยอมหิวปล่อยสามีหรือผัวมีแรงท่านผัวก็แสนเลวความจริงก็น่าจะคิดถึงเมียว่าเมียก็หิวมาดิกันเหนื่อยมาดิกันกินคนอาจารย์มันไม่พอก็ขอใหม่ เรือไม่เช่นนั้นถึงแม้ยังไม่พออิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ตายแล้วมีอาหารกินเธอไม่คิดอย่างนั้นเป็นคนเห็นกับตัวเกินไปกินจานโซนที่สองเข้าไปคราวนี้มันก็ล้นนล้สิอึดอัดผลสุดลมก็แน่นจุกเสียดตายเวลานั้นก่อนที่จะตายขณะที่เธอกินอาหารก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันแสนจะดี เป็นสุนัขที่มีบุญดีกว่าเราซึ่งเป็นคนเราเป็นคนอดอีอยางแต่เจ้าสุนัขมันมีความสุขอาหารก็ดีที่อยู่ก็สบายท่านอเนท่านข้าวอร่อกินอะไรมันก็กินอย่างนั้น <c oughs> รู้สึกว่าดีกว่าคนใช้ในบ้านคนใช้ในบ้านก็ดีกว่าเราแต่เราเรวกว่าหมาเราเรวกว่าสุนัข เพื่อก็จิตใจผูกพันกินไปมองดูสุนัขไปมองอาหารทีตนกินมันก็ดีไม่เถ่าสุนัขก,กินไปจิตใจผูกพันนึกถึงสุนัขเวลาจะตายใจนึกสุนัขคือเวลานั้นใจไม่จะไปทางไหนเลยไม่ต้องลงนรกเข้าท้องสุนัขไปต่อมาเมื่อเครื่องกําหนดเมื่อครบกําหนดกี่เดือนก็ไ่ทราบหมามันท้องกี่เดือนอาตมาก,ก็จาไม่ได้ ก็ปลากดไว้เจ้าสุนัขตัวนั้นคลอดออกมาเป็นตัวูคเป็นสุนัขแสนรูตัวนี้ก็ขอเรียกสุนัขหน่อย <c oughs> เป็นสุนัขแสนรูเจ้าพ่อตายจากความเป็นคนเกิดเป็นสุนัขก,ก็รู้ภาษาคนทุกอย่างเว้นไว้แต่พูดเหมือนคนนะพูดไม่ได้ จันนั้นเวลาท่านมหาเศรษฐีจะทำไรใช้อะไรทำได้ทุกอย่างตามที่สุนัขสามารถจะเป็นทำเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีเวลาออกพรรษามีพระบัจเจกพัทธเจ้าองค์หนึ่งที่ท่านมหาเศรษฐีเขาเรียกมหาเศรษฐีก็ระคายก,า,ยกาวดีนี่ลืมเลยืยถ้ามีทรัพเป็นสิบ,ส,บสิบโกดเรียกมหาเศรษฐีก็ได้นะมันก็ผิดปรีไปหน่อย ต่บารีทัลเลกาบดีถัถาพหาปากคนเผลอ <c oughs> เสียงวันนี้มันคันกับปากปากไม่พูดตามเสียงเพาคอไม่ดีมากเป็นนว่าทัลกาวอดีมีความครบในพระเจ้าพระเจ้าออนี้มากที่มนมาฉันบัตตาหารเป็นประจำตลอดจงกว่าจะเข้าพรรษามาอยู่ที่เขาใกล้ๆบ้านตอนเช้าท่านไปรับพระบัจเจพระเจ้า พอถึงุ่มไม้ท่างกับไม้ตีส่งเสียงดังเป็นการไล่สัตว์ร,ร้ายที่อยู่ในุ่มไม้นั้นเจ้าสุนัขตัวนี้ก็จําพอไปถึงถ้ำที่ท่านพระบาเจพระพุทธเจ้าอยู่ก็เข้าไปกราบนิมนต์ขึ้นมาบางวันท่านข้าบดีบางวันท่านก็บดีไปไม่ได้มิธรระก็ใช้เจ้าสุนัขนี้ไปว่าเจ้าจงไปนิมนต์พระบาเจพระพุทธเจ้ามา เจ้าสุนัขตัวนี้ไปถึงพุ่มไม้ที่ธรรมหาสถีเคยตีเคยเคย,เคยตวาดก็ส่งเสียงเห่าฮงฮิงฮ้งฮิงเป็นการไล่สัตว์ที่อยู่ในนั้นพอไปถึงวิหารพระเจ้าพ,พระเจ้ามันก็หมอบก,ก็คลขาขก็ไปส่งเสียงหอยหนเล็กน้อยเป็นการสแสดงนิมนต์ <c oughs> พระเาเจ้าพ,พระเจ้ารู้ท่าก็ตามมันมา เจ้าสุนัขก,ก็เดินนําหน้าพอถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านก็เลี้ยวเข้าทําอย่างนี้เป็นปกติบานครั้งพระบาทเจ้าพระเจ้าท่านลองดูที่ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้จะรู้จริงหรือไม่จริงถึงทางที่เจ้าสุนัขเลี้ยวท่านไม่ยอมเลี้ยวท่านเดินตรงไปเจ้าสุนัขก,ก็เข้าขวางหน้าเมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงสายสะบงตอนนี้ลาบากถ้าสะบงหลุดท่านก็อยู่ไม่ได้ เดินดึงชายสบงให้เข้าทางเพื่สุดพระเจรปญพ,พระเจ้าเจ้าต้องตามทาต้องต้องตามไปก็รวมความว่าเธอปฏิบัติอย่างนี้เธอมีความรักในพระประเจพระเจ้ามากถ้าจะบอกว่าเคารพดูก็ได้นะบาลีไม่ได้บอกว่าเคารพความจริงก็ต้องเคารพเพราะเห็นเจ้านายหมอกคลานเวลาไปไปถึงพระเจ้พระเจ้าก็หมอกคลานเหมือนกัน ก็ส่งเสียงนิดหน่อยวีลาคล้ายจะนิมนต์พระบัจจีพระรพุทธเจ้าแสดงความเคารพ <c oughs> ทั้งมีความรักทั้งมีความเคารพในเมื่อพระบัจจีพพุทธเจ้าฉันอยู่ที่บ้านเจ้าสุนักตรงนี้ก็ไม่ได้นั่งห่างอยู่ใกล้คิดตลอดเวลาต่อมาถึงเวลาเข้าภาษาพระบัจจีพระ,ระรพุทธเจ้าท่านกลับเขาขณามาก ท่านก็ลาก้าวบอดีอาจจะบอกลาเจ,จ้าสุนัขแสนรูด้ดีกว่ได้คงจะบอกลายอาตจ,จะมาเคยว่างๆก็พูดกับหมาเหมือนกันมันรู้เรื่องรือเปล่ากมัทราบแต่ว่าสิ่งใดที่ต้องการพูดไปเจ้าหมาทําได้ทุกอย่างตามความสามารถของหมาแสดงว่าฝูงหมาที่เลี้ยงไว้เดินอยู่ในวัดมันก็รู้พอสมควร ก็เป็นนั้นว่าท่านอาจจะล,ลาเจ้าสุนัขตัวนั้นหลังจากนั้นท่านก็หอบไปเจ้าสุนัขมันเห็นพระบาเจงพระเจ้าหอบไปไมันคิดถึงคิดถึงพระบา,าเจงพระเจ้าก็เห่าบ้างหอนบ้างสแสดงความเคารพแสดงความอะไรเมื่อพระบาเจงพระเจ้ากลับตัวไปท่านก็มาเจ้าสุนัขตัวนี้ขาดใจตายทันทีเมื่อขาดตายเมื่อขาดใจตายจากความเป็นสุนัข อาศัยที่มีความเคารพความรักในพระบัจเจพระเจ้าอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความรักในพระเจ้ามาหลายเดือนเข้าใจาว่าเขาจะนึกถึงพระบัจเจพระเจ้าเป็นปกติเห็นว่าเวลาที่ท่านมหาเศรษฐิไปรับเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไปด้วย เวลาที่ธรรมหาเสรษฐีไม่ไปไปไม่ได้ก็ใช้เจ้าพระเจ้าเจ้าุนั่งตัวนี้ไปเขาก็ทําทุกอย่างแสดงว่าเขารักพระระเจพะพุทธเจ้าแล้วก็มีความนักเคารพนับถือด้วยจิตนึกถึงพระระเจพะพุทธเจ้าเป็นปกติเมื่อพระระเจพะพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านเธอก็ไม่ห่างพระระเจพะพุทธเจ้าเวลาพระเบจพระพระเจพะพุทธเจ้าจากไปเธอก็มีความอะไร สแสดงว่ามีความนึกถึงรักพระเจ้าพระพุทธเจ้าม,มากที่เป็นเครื่องพิสูจน์การที่มีความรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้านักพุทธศาสนาจริงๆเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรมฐานถ้าจะถามว่าสัตว์เจริญกรกรมฐานได้หรือก็ขอตอบว่าสุนัขตัวนี้น่ะเจริญกรกรมฐาน ถ้าจะถามว่าจเจริญกรรมฐานนั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็ต้องขอตอบว่ากรรมฐานไม่จําเป็นต้องนั่งขัดสมาธิกรรมฐานอยู่ที่อารมณ์ของใจแ้ะสมาธิอารมณ์ของใจวิาาปัสสนาญาณอารมณ์ของใจร่างกายจะอยู่ท่าไหนนั้นไม่มีความสําคัญจะนั่งก็ได้นั่งทานไหนก็ได้ตามชอบใจ จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่รู้ว่าชอบสาคัญว่าให้จิตใจจับู่กอารมณ์กรรมฐานที่เราต้องการอย่างเจ้าสุนักตัวนี้จิตใจจ,จับจดจ่อถิ่นพระพเจ้าพระพุทธเจ้าจะเห็นว่าจะนึกถึงพระพเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นปกติจะถามว่าพระพเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้าทําไมจะเรียกว่าุทธานุสติ ก็ต้องขอต่อว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะเขาเรียกพระประเจพทธเจ้าหรือพุทธะใช่ไหมปเจกับพุทธะใช่ไหมปเจกับพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าองค์หนึ่งที่แต่ว่าไม่มีจิตไม่มีหน้าที่สอนตรงกับบรรดา่านพุทธบริษัทบรรลุเองโดยไม่ต้องมีครูสอนเหมือนพระพุทธเจ้า แต่ว่าใครสนใจในธรรมไปบอกท่านกับไปแต่ถ้าไม่เดินไปไปสอนใครไปหาท่านท่านท่านช่วยถ้ามีความจําเป็นท่านับไปหาไม่กันแต่ไม่ใช่สาธนะณทั่วไปเหมือนพระพุทธเจ้าจะนั้นการที่สุนักนึกถึงพระเจ้พุทธเจ้าจึงเป็นพุทธานุสติตามในเรื่องของมัตกมตกลนลีตามในเรื่องของมัตตกุลีเทพบุตร ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยฟังเทศไม่เคยใช่บาตรตายแล้วไปสวรรค์น,นับไม่ทนนับเป็นโกดกแต่ว่าสุนัขตัวนี้มีความเคารพในพระปท,ทธเจ้าไม่เคยนึกถึงอย่างเดียวมีความเคารพด้วยรักด้วยปฏิบัติเพื่อพระประเจพระพุทธเจ้าด้วยมีกําลังสูงมาก จนงนั้นเมื่อเธอตายจากความเบิสนักก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีนามโคศกเทพบุตรโคโสกะแปลว่าเกิดกล้องถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเทวดาที่มีเสียงดังพูดตามปกติธรรมดาธรรมดาเสียงเบาๆดังเบ่หกสิบโยต์ถ้าพูดเต็มเสียงดังกล้องโทษด,ดาวดึง อันนี้เป็นผลการส่งเสียงนิมนต์พระประเจกพะพุทธเจ้าส่งเสียงขับไล่ศัตรูที่จะมีระหว่างทางให้แก่พระพุทธเจ้าพระเรพุทธเจ้า,จจาแล้วก็ส่งเสียง,สงแสดงความเคารพรักอะไรในพระเจพุทธเจ้าที่หออไปเสียงดังแล้วก็เสียงเพราะเมื่อบทบุญบาร,รมีจากความเป็นเทวดาก็จดตีมาเป็นคน กรมที่ทิ้งลูกเข้ามาสนองเขาไปเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาคือโสเพณีโสเพณีเวลานั้นเขามีตระกูลเขาไม่ศักดิ์สรีแต่เขาไม่ต้องการลูกผู้ชายเมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายมาเขาไม่ต้องการไอ้กรมที่ทิ้งลูกเขาก็เลยนําไปทิ้งไว้ในปา่าเข้าไปไม้กลบแต่ได้ว่าบุญรักษา เด็กคนนี้โตขึ้นมาจนทั่งเดินได้แข็งไม่ได้กินอะไรเลยเดินไปได้ตามปกติพอมาเป็นรุ่นหนุ่มขึ้นมาเห็นก็ฝังรกเด็กที่คลอดใหม่ก็ไปสงสัยว่าเป็นอะไรไปขุดรกได้กินหนึ่งรกเพียงแค่นี้เองอเพี่ต่อมาในการต่อมาท่านอนุท่านมหาเศรษฐีก็นํามาเลี้ยงนํามาเลี้ยงสนมหาเศรษฐี อ๋อเขาโทษเมื่อกี้พลาดไปแล้วนะเมื่เอเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วกับรากรเข้านําไปทิ้งต่อมาท่านมหาเศรษฐีนํามาเลี้ยงท่านมหาเศรษฐีก็มีลูกคนหนึ่งอายุรุ่นาราวคราาเดียวกันแต่ต่อมามีขนพปากรว่าคนเกิดวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีในวันหน้าต่อไป ในเมืองน,นี้ามาหาเศรษฐีก็ให้ไปดูลูกชายว่าเมียคลอดบุตรได้ยังก็ปรากฏวายัยางเมื่อทราบว่าห,วหญิงคนนี้คลอดบตุตรแล้วก็เขาไปทิ้งก็จะให้นํามาเลี้ยงมาแย่เป็นมหาเศรษฐี <c oughs> ต่อมาจากกรรมที่ทิ้งลูกเป็นเหตุให้ก็ทอดทิ้งเพื่อให้ตายเจ็ดครั้งเวลาน้อยเขาเล่าละลัดเรื่องใหญ่เขามีแล้วเมื่อทิ้งเจ็ดครั้งไม่ตายแต่ในที่สุดลูกชายก็มหาเศรษฐีเองตายแทน ต่อมาเขาใช้ไปเพื่อค่าเพื่อเหนในในบ้านข้าไปบ้านสวยก็ไปพักบ้านอนุสถีหลับลูกสามมหาชนอนุสถีวันนั้นมีอยู่ทราบว่าชื่อว่าโคศกก็เกิดความรักยังมาดูเห็นหอผ้าโคศกคนนี้ปรากฏว่าไม่ได้เรียนหนังสือเขาเขียนจดหมายไปให้ปลายทางข้าก็ไม่ทราบอ่านไม่ออก เธอแก้ห่อผ้ามาดูอ่านหนังสือพบว่าตายจริงคนนี้โง่ามากเขาสั่งให้ข่ายังนำจดหมายมาจึงแปลงสารที่ใหม่ว่าคนนี้ถึงมาอะไรให้ต้อนรับทันทีและให้แต่งงานกับลูกสาวมาอนุสเสถีเอาเขานั่นแล้วแต่งงานก็เธอเพื่จัดการระวังป้องกันเป็นอย่างดีเมื่อถึงปลายทางเราก็ทำอย่างนั้นในที่สุด พ่อซึ่งพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีตายเธอได้เป็นมหาเศรษฐีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนเท้ารัดตอนท้ายลัดมากเพ mm ื hmm. ่อเพื่อจะทราบว่าคนเราเกิดมากดคุอกรรมต้องสมในการย่อให้ผลเพื่อกรรมผีดทิ้งคนเขาโคศกก็ตอกต้องถูกทอดทิ้งเพื่อหวังเขาเพื่อเขาจะหวังค่า แต่เบอร์เอิญไม่ตายก็เ็าอาศัยที่ตนเคยทําบุญมาด้วยก,การมีความเคารพในพระบัเจยพระเจ้าช่วยเหลือท่านแล้วก็ผลที่เคยสร้างเจดีย์ร่วมกับสร้างเจดีย์ถ้าเป็นธาตุที่ปฏิบัติพระเจดีย์เพราะของพระบัเจยพระเจ้าที่เขาฝังพระธาตุในการก่อนต้องอีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้ต้องเตริสุทธิ์ใจมา เป็นผลให้เธอได้เป็นมหาสิทธิต่อมาในชาตินี้นีบ่บรรดาท่านพุทธบริษัท์ทั้งหลายคนเกิดมาในชาตินี้รับผลของกรรมสองอย่างเวลาใดที่กรรมเป็นกุศลให้ผลเวลานั้นก็มีความสุขเวลาใดผลที่เป็นอกุศลในชใช่ก่อนให้ผลเวลานั้นก็มีความทุกข์ฉะนั้นขอบนรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึ่ททาใจใสบาย ว่าชาตินี้กุศลและกุศลจะให้ผลก็ตามทีเราเกิดมาโคบศาสนาขององค์สมเด็จประจินาสีท่านสอนให้รู้จักให้ทานเราให้ท่านสอนจากเรารู้จักรักษาสนลราาักษาท่านสอนให้เราจักภาวนาเราภาวนาทํำทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงประสงค์อย่างนี้บรรดาท่านพระตริษัทอย่างต่ำเราไปสวนท่นานดาวดึงได้ อย่างกลางเราไปพรมได้สวรรค์นี่ไม่จํากัดนญา,าติโยมพุทธุริษัทอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นไหนก็ได้สวรรค์อากาศสทวดาจริงๆมีหกชั้นอย่างกลางไปพรมได้อย่างดีที่สุดปณิพานได้อารบ,บรราันดาท่านพระตุภีร์สัจเป็นไรโดยเวลาที่เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดแล้วขอลากรอ,อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล,ผล ยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี